อ เออเอ้ยทีหลบหลบหลบ รอดบังแล้วหมัดเรา ตับตุบตับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตึงจริงๆโคตรแรง พร้อมมาแล้ว สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับผม ในคลิปนี้ผมมาเล่นอันดัตนะครับผมอันดัต อี เอฟ พี นะครับผม Off Lane นั่นเองนะครับ เนี่ยออกดาบใหม่ด้วยนะครับเอาดาบใหม่มาซึ่งจะเล่นเป็น build damage เลยครับเป็นสาย damage burst damage เลยนะครับผม ไม่ได้ออกแท้งเหมือนกับ build meta นะครับผม อ่า คราวนี้เรามายืนเลนนะครับเรามาเจออันดัตฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับผมอันดัตอันดัตเจอกันนะครับปะทะกันเลยนะครับ ดูซิว่าบิวมันมันน่าจะเล่นบิวอะไรครับมันน่าจะเล่นบิวพวกบิวเอ่อ meta ไหม บิวโนหนึ่งครับผมมันเลือกง่ายอะก๊อปวางก๊อปวางได้เลย นะครับ เพราะผมผมเห็นอยู่ไงผมเห็นอยู่ว่ามันเอารองเท้ามาครับ เอา emblem รองเท้ามานะครับ ตีฟื้นเลือดเด้งเลือดแล้วก็วิ่งเร็ว แต่เราเป็นสาย burst ครับผม นี่ ดูนะจังหวะข้างล่างบอก ระวังด้วยมีอะไรน่าสงสัยตรงนั้น โอเค เราโอ้ตรงกลางสองตัว จริงๆว่าจะลงไปตรงกลางนะ ช่างเถอะคลิปมันชนละ ผมจะเริ่มเคลียร์คลิปเฮ้ยเคลียร์ได้ก่อนทำท่าทำท่า เอ้ยเอ้ยทำท่าทำท่านี่ทำท่าทำท่า ในใจเขาก็อยากตอดนะครับผมผมรู้ผมรู้อยู่อันนี้คืออารมณ์ของคนที่แบบเล่นแล้วแบบรู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่านะครับผมทำให้ตัวเองรู้สึกว่าอยากจะตอดเขาให้ได้ไม่เป็นไรผมไม่ไม่ไม่ผิดไม่ผิดผมก็อยากตอดเหมือนกัน <laughs> แต่ผมขอคลิปก่อนต้องการ stack นี่เอ้ มานาก็จะหมดแล้วเนี่ย เอ๊จะตอดจะตอด นี่นี่นี่เอ้ย ไม่โดนครับผม ไม่โดนสตันก็ถือว่าดีอยู่ แต่ว่าหมัดผมนี่จะลึกหน่อยนะครับถ้าเขาออกของกันไม่ทันนะครับหมัดก็จะลึกมากๆเลย นี่เรารีบฟาร์มครับเราฟาร์มไปเรื่อยๆไม่ต้องสนใจนะทุกคนนะ อันดัตนี่เป็นตัวต้น late game อยู่แล้วบอกเลยว่าเอาอันดัตไปป่าเอาอันดัตไป อี เอ พี การเล่นอันดัตในทีมเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลานะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวที่ stack เยอะมากแล้วก็นานมาก นะนี่ดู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 จะได้ไหมเนี่ย มานาไม่มีด้วยไม่มีเล่นเลย <laughs> โอ้ยไม่ทันไม่ทันเออไม่โดน ถ้าเมื่อกี้โดนก็ได้แบบ burst จบเลยนะ หมัดเดียวน่าจะแตก กลับบ้านก่อนครับผม ulti ก็ได้แล้วเดี๋ยวผมจะบินมา เอาเลือดแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะบินไป ดิชิลเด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  บินแล้ว มาแล้วจ้ะ นี่ทุบไปทุบมันไปเอา stack ไปเรื่อยๆครับ ดูดูดู ไม่โดนไม่โดน นี่ทุบ ทุบ ทุบ อันนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราตีสองทีมันจะได้โล่ครับ ตีธรรมดาสองทีได้โล่เห็นไหม เออ เออทุบไปทุบ ไปเก็บ stack ครับผมเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ เพื่อนมาครับเพื่อนมาอันนั้นแตกแน่นอน เออแค่โยนเฉยๆอ่ะ อันนี้ให้เขาไปเลย เดี๋ยวเราเคลียร์ creep เคลียร์เลนดีกว่าเนาะจะได้แบบ stack เร็วๆหน่อย จริงๆต้องไปฟาร์มป่าฟาร์มอะไรด้วย แต่ช่างมันเถอะครับผมไม่เป็นไร ถ้าไปแท็ก creep กลางเดี๋ยวเขาก็จะบ่นอีกอะ <laughs> มันต้องการแท็กมากๆเลยแต่ถ้าแท็กแล้วไม่เกิดนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งเลยนะ อ่ามาแล้วมาแล้ว น่าจะลงนี้หรือเปล่าเราได้ดาบฉัตรสวรรค์แล้วนะครับผม อ่ะไม่กล้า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 เล่น แต่มานาไม่มีจริงๆจะโดดทุบก็ได้นะแต่คลิปชนพอดี นี่มานาไม่มีครับผมเล่นไม่ได้ถ้าผมกด skill ก็คือต้องกดต้องกดชกชกไปเลยนะ มันชกไม่ได้ดิทุบไม่ได้เลย นี่ทีหนึ่งปุ๊บมานาก็หมดแล้วเนี่ย ชูมาครับผมชูมา ในป้อมไหมเพื่อนโอ้เอาในป้อมเลยเหรอโอ้โหโอ้โหเอาจริงเอาจังโอ้โหโอ้โห โอ้ ได้เฉย เอาในป้อม โอเคอันไปเลยนะไปเลยนะไปเลยนะอีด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 ี มุ่งไปแล้วเราก็เบรกไว้ก่อนนะ <laughs> มันจะรีบออตัวกันรีบรวมตัวกันนะครับเราไปกันเลนเราต่อ เพราะว่าเขายังไม่เปิดเต่าไงถ้าเขาเปิดเต่าแล้วก็ลุยเลยฮะ นี่ทุบใส่ครับอืมเขาเป็นข้ออืมเขาเป็นข้อเลย ดูสเกิน คอมโบการเล่นนะก็คือเวลาเราเจอกันด้วยกันเนี่ยก็คือหมัดไปหนึ่งทีเข้าลึกๆก่อน อ่า skill มันจะมี skill สองใช่ไหม skill สองเรากดไปปุ๊บเอ่อให้มัน stun อืม ให้มัน stun ครับผม เนี่ยวิ่งไปให้มันเร็วขึ้นวิ่งเร็วก็ stun เลย มันสามารถกดได้นะไม่ใช่ไม่ต้องรอให้มันระเบิดนะครับผมเรากดให้ระเบิดทันทีแล้วก็ได้ stun เสร็จแล้วก็หมัดหนึ่งทีหมัดหนึ่งทีแล้วก็ตีธรรมดาสักสองครั้งให้มันได้โล่เนาะพอได้โล่ปุ๊บฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันจะทุบมาหาเราเนี่ยหรือว่า skill มา มันก็ต้อง เจอโล่เราก่อนไง <laughs> ไม่เข้าเลือดไง เดี๋ยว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 เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอะไรจะลุมเหรออะไรจะลุมเหรอ อย่านะอย่านะผมรอจังหวะดีๆก่อน ยิ่งเราตัวบางนะครับผมเราแบบเนี่ยเราอันตีแล้ว รอเล่นรอเล่น <laughs> รอเล่น คือตัวบางครับผมตัวบางอันคือเราเนี่ยไม่สามารถแบบไปยืนในวงไฟได้นะ เนี่ยโดนแน่ๆงานนี้ อุ้ยอุ้ย อะไรอะอะไรมาอ้อมครับเอาเพื่อนมาเพื่อนมา ผมเห็นนะนี่นี่หนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งทีอ่ะรีบหนีรีบหนี เอาดีไปแล้วดีไปแล้วครับผมทิ้งมินชิตาไว้นะครับน้องมินชี่ของเรานะครับต้องเจอหมัดพิฆาตโลกันละ warp อยู่ครับ warp ดึงดึง ulti ulti ไหม ulti ไหม ulti ไหมโอ้โหถึงกับ flick ไป flick มาก็แตกเหมือนเดิมเลย <laughs> ไม่น่าเลยทิ้งเพื่อนกันอย่างนี้ เออนั่นแหละ วิ่งต่อครับผมครับครับแต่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 เรา warp ไปครับผมพอดีกับ ulti ที่ cooldown เสร็จพอดีนะฮะ เราก็จะหาคนละคราวนี้ นี่ดูดิใครเหลือเลือดน้อยๆไปหาแล้วจ้าโหยห่างจากเพื่อนเยอะเหลือเกินนะเนี่ย ดื้อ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 ตุ้ม ทุบหนึ่งทีครับผมอ้าว อีซุนชินได้ไปนะผม ต้องพูดต้องต้องยอมรับนะเพราะอีซุนชินก็เป็นตัวหนึ่งที่ damage แรงมากๆเลยนะฮะ ถ้ามันได้ฟาร์มเร็วๆนะมันฟาร์มของเร็วนะฮะ ผมเห็นแวบๆเอาเต่าดีกว่า เอาเต่าดีกว่าทุกคนมาเอาเต่าช่วยหน่อยได้ไหม ตรงกลางครับผมตรงกลางก็ระวังด้วยนะ ไม่มีใครเอาเต่าจริงเหรอ อืมไม่เอาก็ได้ยิงดักหน้ากันอย่างนั้น คิมหมี คิมหมีคิมหมี เฮ้ยเขาก็เล็งเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ เล็งโย เล็งโยข้างบนคลิปชนแล้ว
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ เสพยาบ้าออกมานี่
อืม ไปเลยอันดัดมึงเจอกู บังอาจมากนี่นี่นี่ชกไป อะไรล่ะอะไรพี่สตันหมัดอีกทีนึงอีกทีนึงไหมอีกทีนึงไหมพี่ขอหน่อยอีกหมัดหนึ่งอีกหมัดหนึ่งคุณจะเจอได้ไหม นี่ไม่ให้หนีไม่ให้หนี เออเออเอ้ยดีหลบหลบหลบ รอดอยู่เรายังรอดอยู่ครับผม เนี่ยพอดีห้อยพระดีมาครับ เราฟาร์มต่อเลยนะ เราเริ่มเราเริ่มฟาร์มคนได้แล้วเห็นไหมดูจากความแรงเมื่อกี้แล้วแบบแรงจัดมากๆเลยนะฮะ อืมฟาร์มครับปั๊บปั๊บ ผมเห็นศัตรูนี่อยู่เลนกลางนะครับผม พยายามสังเกตนะ ulti ก็มาแล้วแต่ mana ไม่มีไงว่าจะกลับบ้านแต่ขอชกอันนี้ทีหนึ่งดิ ขอฟาร์มหน่อยฟาร์มหน่อยได้ไหมฟาร์มหน่อยได้ไหม คราวนี้เราก็กลับบ้านครับผมเพื่อที่จะ ulti มาหาศัตรูนะครับผม เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ไหน ยิง มีใครน่าสนใจบ้างเอ่ย ไม่น่าสนเท่าไหร่ช่างมันเถอะแต่ก็เห็นอยู่มันออเป็นจุกเลยกระจุกกระจุกกันอยู่ตรงนั้นนะ หาจุดดีๆครับผมฟาร์มแล้วก็ไล่มันอันนี้ไปกันเลนก่อนแล้วกัน อันดัสอ้าวเพื่อนมาอย่างนี้เลยเว้ยอ้าวเปิดด้วยเว้ย อยู่นี่ปะครับ มันน่าจะบินไปแล้วนู่นบินไปนู่นละ ใช้วิธีการเอ่อใช้วิธีการใช้อันติเอ่อในการเคลื่อนที่นะครับผม เอ่อเพื่อจะไปรวมไปรวมออไฟไงแต่ผมเอาเอาบ้านเลยคราวนี้เอาป้อมเลยมาเราเอาป้อมเลยปะมามา ในเมื่อมันไปออไฟละอืมเอาป้อมเลยมันจะได้เงินได้เยอะ เดี๋ยวเราเสียเปรียบไฟไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เห็นไหมแตกสองละ ในบ้านแล้วครับ เฮ้ยคิมมี่คิมมี่อร่อยถูกใจต้องคิมมี่อ้าวแต่คิมมี่เสียไปแล้วครับผมไปครับผม อ่ามาไม่ทันมาไม่ทันโทษทีโทษที มันจะมาปิดมาปิดงานให้อะนะเออ ไม่มีใครเอาหลอดเอาไม่ได้ <laughs> ตามต่อไปครับ ปิดงานเมื่อกี้ก็สวยครับผมเอ้ยมีคนหลอยบ้านว่ะ มีคนหลอยบ้าน อันติยังติดคูลดาวอยู่น่าเสียดายตรงนี้ ดูดูตุ่ม ดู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 ตุ่ม เฮ้ยมีใครอยู่หรือเปล่า ไม่มีเลยเหรอ ทีอะไรนะ ทุบอีกทีทุบอีกที เรดี้เตรียมตัวครับผม อันติเลยนะ เตรียมอันติแล้วนะ เอามายังไง มายังไงล่ะฮืองั้นบินไปหาเลยครับผมบินไปหาเลยครับผม อย่างนี้เลยเออเอออย่างนี้มันคาป้อมอย่างนี้ล่ะเพื่อนเอ๋ย เป็นยังไงเจอไปรอบที่สองแล้วหมัดเราตุบตับตุบตับปะดุปุ๊บปุ๊บ ฟาร์มครับผมฟาร์มอย่างเดียวนี่ขอบคุณมากอีซุนชินก็เปิด map ให้อีกโอ้โหยิ่งเล่นเกมง่ายมากๆเลย ถ้ามีโนวาเลียนี่คือโคตรเปิดเลย <laughs> เฮ้ยตามหาชูแล้วคราวนี้ชูอยู่ไหนชูนายอยู่ไหนอันนั้นนั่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 น เหลี่ยมซิกแล้วเราอ่ะเหลี่ยมซิกนะเนี่ย ดูดเข้ามาเหลี่ยมซิกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กับเขาเลย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยกับเขาเลยเสียดายมาก ไปดูครับผม หาดูตามพุ่มอ้าวมีการเปิดส่อง map ครับผมฝ่ายตรงข้ามเปิดส่อง map ครับ ก็ส่องไปงั้นเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้หรอก แต่ผมขอฟาร์มก่อนนะจ๊ะนี่ buff หายไปนะ buff blue หายใช่ไหม อืมแฟนนีน่าจะตี buff แล้วก็น่าจะรอจังหวะ นะครับตรงนี้ก็ระวังด้วยโอ้ เน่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  แถวบนนี่เยอะอยู่นะเท่าที่สังเกตนะฮะ เออแฟนนี่แฟนนี่ แฟนนี่อยู่ไหนอันนี้คิมมี่ไม่ใช่พูดผิด คิมมี่คิมมี่ฮะในในหัวนี่มีแต่แฟนนี่ตอนนี้รักเธอคนเดียว นัดฝ่ายตรงข้ามมันทำอะไรไม่ได้ละ บินไปละจ้าว้าวอันดัช อืมอยู่กับเพื่อนซะด้วย ไม่เล่นจ้าไม่เล่น คือคิมมี่เนี่ยมันจังหวะมันดีนะทุกคนนะผมสังเกตดูแล้วคือแบบพยายาม ยืนอยู่กลางๆสามารถไปเติมข้างบนได้ข้างล่างได้เออโคตรดีเลยนะครับ อืมอืมคลิปหมดพอดี มันยังไม่หนีไปไหนครับ เพื่อนไปด้วย เออถึงกับฟิกมาเลยถึงกับฟิกมาเลยอะ แต่ก็ตามไม่ทันอยู่ดีนะเพราะว่าฟิกก็เสียไปแล้วด้วย อีเป็นยังไงเป็นยังไงเขาไถเกียวขอบคุณมากแต่ว่ามันไม่ถึงว่ะเพื่อน เอาไงดีวะ มันไม่ถึงว่ะ ก็จะไม่ตามทันไหมวะทันไหมนี่ ทันเอ้ยสตันอยู่ ไม่น่า ทัน เฮ้ยได้ไถเกียวสุดยอดมากอือหือสุดยอดสุดๆ
In nomine Patris et Filii et.
สุดยอดสุดๆแต่ได้หนึ่งตัวแล้วหนีก่อน <laughs> โคตรแรงเลย เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ถอยก่อนถอยก่อนโอ้โหโคตรเสียดาย เมื่อกี้หมัดเดียวครับฟันดีดับเลยครับผม วาร์ปไปไหนวะโอ้ยวาร์ปกับที่มือลั่นมือพี่ลั่นไปเองอะเนาะเออเนาะ เออลั่นใช่ไหมเมื่อกี้ลั่นใช่ไหมลั่นลั่น ulti อะลั่น ulti เมื่อกี้ กดวาร์ปกับที่เลย <laughs> เอ้ยแล้วก็คิดว่ามันจะวาร์ปไปไหนวะกำลังคิดเยอะไม่วาร์ปกับที่ วาร์ปกับที่เดิม นี่ ulti ก็มาครับผม จะใช้ยังไงดีดูซิ ไม่มีใน map เลยเหรอ อืมเขาใช้ก่อนเราด้วย ดึงตึ๊ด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 โอ้โหเต็มเลย เอาพระเจ้าจอร์จเขาเต็มเลยก็บินไปหาเขาสิครับผมเขาไปนู่นหมดแล้วอ่ะตูมตูม อยู่ไหนกันหมดโอ้โหเขาวับหนีกลับบ้านมาแล้ว มีคนเดียวที่ยอมสละชีพ ต้องวนแถวเต่าเอ้ยแถวแถวนี้แถวหลอดนะครับแถวหลอดศัตรูน่าจะวนแถวหลอดอยู่ มิชิตาพยายามเดินดูให้ จิมมี่น่าจะแถวนี้แหละ เฮ้ยข้างล่างอันดัตอีกแล้วอยากดันเว้ย อันดัตคือทำอะไรไม่ได้ก็ต้องดันแล้วล่ะนาทีเนี้ย เฮ้ย ulti จะมาแล้ว อันดูชตี้ น้องหนู ไปนู่นแล้วเหรอ เฮ้ยน้องหนูพี่มาหาแล้วน้องหนู เออ ใครเกี่ยวได้อ่ะ ผมเลยชอบจริงๆเลยนะ skin Transformer เนี่ยนี่ นี่นี่ ฟาร์มไปครับผมฟาร์มไป เพื่อนแบบนักยิงมาช่วยเอาอะไรอย่างงี้ก็ดีนะ นักยิงของเรามันเป็นอีซุนชินไง เอาเต่าเอาอะไรอันนี้คือเอาหลอดครับผมนาทีนี้ต้องเอาหลอดแล้วจะได้จบเกมเร็วๆ ลงก็จบยากอยู่ละ เฮ้ยเฮ้ยมีคนมาครับผมมีคนมา บินไปแล้วจ้ะเฮ้ยปัง หมัดเดียวเท่านั้นครับผม one shot จ้า ตึงๆจริงๆโคตรแรง ได้ไหมมีใครมากวนไหม กันหนีไม่มา อืมได้ครับผมได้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  เฮ้ยเขาจะเล่นเหรอเขาบินมางี้เลยเหรอเออไม่กล้าเข้าเว้ย จะ flicker ต่อยสักหน่อยนี่เออ stun ไปดิ stun ไปดิเอ้าว้าว น่าเสียดายมากเพื่อนเอ๋ยถ้าเมื่อกี้ลากออกมาได้นี่บอกเลยว่าแตก เรากลับบ้านก่อนครับผม ulti ผมมาแล้ว <laughs> มันถึงเวลาแล้วใช่ไหม พร้อมบินเสมอผมคือเอาให้คุ้มอ่ะเออ ตอนนี้เรารอจังหวะมันมันมีตัวหลุดก่อนอ่ามีตัวหลุดออกมานี่แบบกดได้เลย ulti นี่เราเห็นจาก map นี่ มันจะอารมณ์เดียวกันกับจอห์นสันนะผมมีตัวหลุดใน map ก็คือวิ่งชนนะครับ ตามเข้าไป ตามเข้าไปอืมตามเข้าไป อืมโอ้โหอันดัด อันดัดหมัดตรงบินไปแล้วจ้าอันดุสตี้อ้าวแต่อันดุสแตกแล้ว เขาแตกกันหมดแล้ว ไม่ได้หรอกอ่ะงั้นกินบัฟแล้วกัน อืม เอาไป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  เกียเลนอาขี่เลนเออเจ็บเจ็บค่ะ ประตูเขาเริ่มเกิดแล้วนะ เกียร์เลนฝั่งนี้เกียร์เลนฝั่งนี้เกียร์เลนฝั่งนี้ อะไรอะไรเตะมาเตะมาหมัดเดียวจอดเลยนะอือเอาอีกซุนจีนได้ ยังไงวะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย เออโคตรแรงเลยพิมมี่หืม เอาเอาเอาไถกันไปไถกันมาตรงนั้น เอาใครดีเนี่ยมีแต่คนอยู่ในป้อมเฮ้ยอันดัดอันดัดอันดัดลุย ตุ้มแค่ชนนะเนี่ยโคตรแรง พร้อมไปแล้วตอนนี้ก็ เป็นตัว ฟาร์มครับฟาร์มแล้วก็ได้จบบ้านได้ไหม จบบ้านได้ป่าวะ จบได้ก็ดี แต่ตรงข้ามยังเหลืออีกสามตัวน่าจะกันบ้านกันตึงๆครับผม ตึ๊ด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  วาร์ปกลับบ้านเพื่อเอามานา แล้วเราก็จะบินไปหาพวกเขา ด้วยความเร็วสูง เดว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  เดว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  ใครจะเข้าไปล่ะเฮ้ย เฮ้ยเข้าไปในป้อมก็โดนป้อมยิงแตกดิฮะ มาก็มา ล็อกใคร เฮ้ยเสียดายเมื่อกี้อุตส่าห์ล็อกไปแล้ว มาแล้วจ้าหมัดตรงหมัดตรงหมัดตรงไหม มา โอ้โหเจ็บจังเลยวะ เป็นชิตาเล่นเอาระเบิดไง หมัดตรงหมัดตรงอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บถอยมาทุบโอ้โหเลือดกลับมาเป็นปึกเลยโหกลับมาครึ่งหลอด ยอด เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาบ้านก็ได้ตัวบ้านก็ได้ตัว <laughs> ตีคนไม่ถึงทีเอาบ้านก็ได้ดิใช่ไหมล่ะ เออโอเคครับผมก็จบไปแล้วครับผมสำหรับ อันดัตนะครับผมอันดัตตัวละครหมัดหนักหมัดตรงนะครับผม เอ็ม วี พี ซะด้วยนะครับผม สวยๆเลยนะครับผมพร้อม skin Transformer นะไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมยังไงก็ถ้าชอบถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมขอบคุณครับ